สวัสดีค่ะนักเรียนมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะ โจทย์ข้อนี้ไม่มีคำถามนะคะ ทีนี้เรามาดูที่คำตอบนะคะ มีมาร์คคุยกับแฮร์รี่นะคะ แฮร์รี่เนี่ยตอบว่า I นะคะ ตรงนี้ตอบว่า I นะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในคำถามเนี่ยเราก็รู้ทันทีเลยนะว่าคำถามจะต้องใช้ you อย่างแน่นอนนะคะทีนี้พอเราไปดูที่ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกเนี่ยข้อ A มี you นะคะ ข้อ B ก็มี you นะคะ ข้อ C มี you ส่วนในข้อ D นะคะ ข้อ D เนี่ยไม่มี you เลย ข้อ D นี้เราสามารถตัดทิ้งไปก่อนได้เลยนะคะ เราก็จะเหลือนะคะ ตัวเลือกน้อยลงก็จะเหลือ 3 ตัวเลือกนะคะ เรามาดูคำตอบนะคะ นักเรียนสังเกตเดี๋ยวครูจะวงตรงนี้นะคะ have got ตรงนี้แปลว่ามีนะ จะแปลว่าฉันมี ตรงนี้ teeth ตรงนี้นะคะ เป็นคำนามพหูพจน์นะคะ ทำไมครูรู้ว่าพหูพจน์นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเอกพจน์เนี่ยจะสะกดนะคะ T double O แล้วก็ TH นะคะ แต่เขาเนี่ยสะกด T double E T H นะคะ นั่นแสดงว่าฟันสองซี่ขึ้นไปนะคะ ฉันเนี่ยมีตรงนี้ ทีนี้ในเรื่องของตัวเลขนะคะ ตัวเลขเนี่ย T H I R นะคะ ตรงนี้เขียนคล้ายๆกันเลยกับ three ใช่ไหมคะ three ที่แปลว่า 3 นะคะ เขียนคล้ายๆกันเลยนะคะ ฉะนั้นตรงนี้คือเลข 3 แล้วนะคะ ty เมื่อนักเรียนเห็น ty ปุ๊บเนี่ยนะคะ ty เนี่ยจะแปลว่านะคะ 0 นะคะ แปลว่า 0 นะคะ นั่นหมายความ ty เนี่ยจะหมายความว่า ลง คือมันจะเป็นจำนวนที่เต็ม 10 อย่างเช่น 20 30 40 นะ แต่ในที่นี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยคือเลข 3 พอด้านหน้าเป็นเลข 3 เนี่ยนะคะ แล้วต่อด้วยเลข 0 มันก็จะเป็น 30 30 แต่มีเศษอีกทำไมครูรู้เพราะว่านักเรียนเห็นไฮเฟนไหมคะ ไฮเฟนเนี่ยนั่นหมายความว่าบอกให้รู้ว่านะคะยังมีเศษอีกเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะก็คือ 2ตกลงประโยคนี้จะแปลว่านะคะฉันเนี่ยมีนะคะฟันนะคะ32 ซี่นะคะเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูถ้าเราจะต้องมาคิดถึงคำถามนะคะ คำถามก็น่าจะถามว่าเธอมีนะฟันกี่ซี่นะ คำว่ากี่ในภาษาอังกฤษ คำว่ากี่เราจะใช้คำว่า how many นะคะ เขียนแบบนี้นะคะ เราจะใช้ how many แบบนี้ ทีนี้เราจะมาหานะคะว่ามีในข้อไหนบ้างนะคะที่เขียนด้วย how many ข้อ B นะคะ ข้อ B ใช้ how many นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไล่แปลไปตั้งแต่ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เนี่ย how old are you นะคะ you เนี่ยตรงนี้แปลว่าเธอ ส่วน how old เนี่ยเป็นสำนวนที่ใช้ในการถามอายุนะคะ ฉะนั้นตรงนี้แปลว่าเธอเนี่ยอายุกี่ปี เราก็จะไม่เอา เพราะว่าตอบเรื่องฟันนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อ B ข้อ B เนี่ยตรงนี้นะคะ ให้แปลที่ you ก่อน แปลที่ประธานก่อนนะคะ you แปลว่าเธอนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนดูนะคะ have กับ got เนี่ยมาขนาบ you นะคะ มาขนาบ you แล้ว have กับ got เนี่ยอยู่ในประโยคคำตอบด้วยสอดคล้องกับที่คุณครูเคยสอนว่า ให้ดึงคำที่อยู่ในคำถามมาตอบ ให้ดึงคำที่อยู่ในคำถามมาตอบสอดคล้องกันเลยนะคะ เพราะว่าเขาตอบว่า I have got นะคะโอเคนะคะ ตรงนี้ have got ตรงนี้นะคะ เขียนแยกกันก็ได้ หรือจะเขียนติดกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่เขียนแยกกันเพราะเป็นประโยคคำถามนะคะ ตรงนี้แปลว่ามีต่อไปตรงนี้แปลว่าฟันบอกแล้วนะคะ เธอเนี่ยมีนะคะฟันกี่ซี่ข้อ B เนี่ยเราจะเก็บไว้ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูข้อ C นิดนึงนะคะข้อ C เนี่ยนะคะ how do you do นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสำนวนนะคะ ใช้เมื่อนะคะเรานะคะคุยกับคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะสำนวนนี้เนี่ยจะใช้ในส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประเทศอังกฤษนะคะ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาก็ถามว่า how are you นะคะ หรือว่า how are you doing นะคะ เขาจะไม่ค่อยใช้นะคะ how do you do เท่าไหร่นะคะ แต่ให้เรารู้ไว้ว่าถ้าเห็น how do you do เนี่ยนะคะ ถ้าเราเจอกับใครหรือว่าทำความรู้จักกับใครเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ เขาพูดว่า how do you do มา เราก็ตอบไปว่า how do you do กลับนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นสำนวนแล้วก็เขาจะโต้ตอบกันเป็นแบบนี้นะคะ แต่เขาถามเรื่องฟันใช่ไหมคะ อันนี้คือใช้ how you do เนี่ยนะแล้วไปตอบว่าฟันเนี่ยมันก็ไม่เข้านะคะ เราก็จะไม่เอา ทีนี้เรามาดูข้อ D ข้อ D เนี่ยนะคะ how far how far ตรงนี้แปลว่าไกลแค่ไหนนะคะ ต่อไป it เนี่ยแปลว่ามันนะคะ มันเนี่ยไกลแค่ไหน ถ้าถามว่าไกลแค่ไหนเนี่ย เราก็จะต้องบอกเป็นกี่กิโลเมตรนะคะ หรือว่ากี่ไมล์นะคะ เอาละทีนี้คำตอบก็จะต้องมากลับมาตอบที่ข้อ B นะคะ How many teeth นะคะ have you got แล้วจะตอบว่า I have got 32 teeth นะคะอ่ะสอดคล้องกันเลยเพราะว่าเราเอา you เปลี่ยนเป็น I นะคะ แล้ว have got เราก็ดึงไปใช้ตอบนะคะแล้วก็ใส่จำนวนเพื่อให้ข้อมูลแล้วต่อด้วยคำนามว่าเราให้ข้อมูลหรือบอกว่าเรามีอะไรเท่าไหร่นะคะต่อด้วยฟันนะคะ